สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแม่ค้าตัวเล็กแล้วนะคะ เห็นเรามาที่นี่โชว์รูมโชว์รูมใช่ไหมคะเออเดี๋ยวเราขอปิดประตูแป๊บนึงโชว์รูมโชว์รูม
อ่า โชว์รูมอะไรโตโยต้าจี เอ็น ดี
โชว์รูมโตโยต้าขออนุญาตเปิดแมสนะ เพราะว่ามีแค่ไม่กี่คนโชว์รูมโตโยต้า จี เอ็น ดี สาขาพานทองนะคะ ถ้าเห็นมาถึงโชว์รูมแล้วก็ถือดอกไม้แบบนี้ใช่แล้วค่ะ เรามาออกรถอีกหนึ่งคันค่ะ เพื่อการทำมาหากินนะคะ เราก็ต้องมีรถเพื่อขนงานนะคะแต่
อ่านี่คนคนนำมานะรู้จักตี๋อ้วนพันโลไหมครับ
นี่ นี่ อ่า
ครับผมตีว่าร้อยโลครับ
เออนี่เจ้าของรถคันนี้
นี่ เจ้าของรถคันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาร่วมยินดีกับร้านที่อะไหล่ยนต์กันก็คือว่าตอนนี้เราขาดรถอีกหนึ่งคันเนาะ
อ่า
เอาไว้ติดตั้งนอกสถานที่ลูกค้าเดี๋ยวใส่ตู้ทึบจับจับ
ใช่ อ่า
เดี๋ยวทำช่วงไหนเดี๋ยวค่อยไปดูตอนรับรถดีกว่า
ใช่แล้วนะคะ
ได้
รถที่เราออกนะคะจะเป็นรถ Toyota Smart Cab นะคะ อันนี้ก็คือเราเอาไว้เน้นใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวตัวเล็กนะคะ กับอนุชิตจะไปรีวิวให้ดูนะคะ ว่ารถที่เราซื้อมามีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยจ้า นี่ค่ะ เดินเข้ามาหน้าโชว์รูมจะแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้คือหน้าโชว์รูมเขานะคะ อ่าเราเดินเข้ามาเลย มาดูตัวอย่างรถกันนะคะ ว่ารถที่เขาจอดโชว์อยู่นี้นะคะ มีตัวไหนบ้างโอ้อันนี้เป็นตัว Rocco สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรี
ตัวนี้เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
นี่หล่อๆมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะ
อันนี้ตัวโลโก้ยี่สิบ
อ๋อ Rocco ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ขอโทษด้วยนะคะ นี่เป็นตัว Rocco สองพันยี่สิบ นะคะ นี่เผื่อใครต้องการสนใจอยู่นะ โอ้โห มัน มันเท่มากเลยอ่ะ มันเท่มากเลยนะคะ นี่ใครสนใจนะคะ อยากมาดูนะคะ ก็คือเข้ามาดูที่โชว์รูม Toyota จี เอ็น ดี พานทองได้เลยนะคะ ตอนนี้คุณตี๋อ้วนกำลังทำอะไรคะ
คือส่งงานฝาก
รีวิวส่งงานฝานะคะ นี่ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Revo สองพันยี่สิบ นะคะ นี่หน้าหล่อไปเลย เออ ทุกคน นี่นี่ดูดิ รถเขาเยอะมากเลย
แล้ว คันข้างๆ จี อาร์ สีดำ
อ่า คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo
ฝากระโปรงฝากระโปรง
ตัวนี้นะคะเป็น Toyota นะคะ G เอ้ย อะไรนะ
ตัวใหม่ จีอาร์
ตัวใหม่นะคะ Revo จี อาร์ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด อะไรนะ
โตโยต้า ใช่ครับโตตี้อ่ะสี่ประตูชื่อรุ่น จี อาร์ Sport
จี อาร์ Sport นะคะ รุ่นนี้ดูดิ ทุกคนดูดิ มีใครสนใจอยากได้ไหมเนี่ย เข้ามาดูได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะที่ Toyota นะคะ จี เอ็น ดี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาพานทองนะคะ หรือว่าสาขาลงโปะนะ เออ นี่เขามีรถแล้วก็เขามีการให้ทดลองขับด้วยนะทุกคน นี่ดูดิ โอ้หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เออ คนไหนสนใจนะ ทักมาได้เลย ทักหาทาง Toyota ได้เลยจ้า พี่ติ๋วอ้วนไปไหนอะ
เดี๋ยวมาดู Fortuner ก่อน
Fortuner ใช่ป่ะ พี่ติ๋วอ้วนจะออกใช่ป่ะ
ฮะ
พี่ติ๋วอ้วนจะออก Fortuner เหรอ
ก็กำลังคิดอยู่ครับผมคิดอยู่ว่าตอนนี้จะใช้หนี้พอหรือเปล่าครับผม
อ๋อ <laughs>
เราเราก็จะออก Fortuner เหมือนกัน
อะไรนะ
เราก็จะออก Fortuner เหมือนกัน
จริงเหรอ
อีกสิบปี
โอ้ยสิบปี โอเค โอเค นี่ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Fortuner นะโห หล่อเว้ยหล่อ เอ่อมามาออกรถค่ะรอพี่เบียร์อยู่ค่ะอันนี้อันนี้พี่เป็นเซลล์ใช่ไหมคะนี่เซลล์สวยมากนะคะ Toyota จี เอ็น ดี นี่ present นำเสนอเลยนะคะนี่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 รถก็สวยเซลล์ก็สวยนะคะทุกคนเออมันเลิศมันเลิศมันเลิศ
มันสี
นี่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 สองคนเขากำลังวิเคราะห์กันอยู่นะคะวิเคราะห์ว่าทำสีคือยังไงอะไรอย่างนี้เหรอคะ
สีขาวมุกมันสวยจริง
สวยสวย
อืม
ไม่ต้องถึง Legender หรอก ตัวนี้
เอ็ม ซี เอ็ม ซี
เราก็จับแล้วจริง
อืม
ตัวนี้เขาเรียกตัวอะไร
เอ็ม ซี
เอ็ม ซี นะคะ โหดูดิทุกคน มันหล่ออย่างนี้วะเนี่ย ดูดิ อ่าลองเปิดประตูดูนี่เดี๋ยวพาดูด้านใน พาดูด้านในเผื่อใครกำลังสนใจ Fortuner อยู่ ดูด้านใน warp warp ขอ warp หน่อยนะ ขอ warp หน่อยนะ โอ้โห ได้นั่งสักทีคงเป็นบุญของเรา
ครับผมปิดประตูเลยครับผม
ปิดประตูเลยครับโอ๊ย
เอาหาอยู่แล้วไปเชียร์
เป็นไรไหมคะประตูเขาเป็นอะไรไหมคะ
เจ็บมือ
น่าสงสาร โอ๊ย
นั่งกันนั่งนั่งได้ละ
นี่เดิน
เขาคงจะว่าไอ้พวกนี้มึงอะไรของพวกมึงวะ อยู่ดีๆดุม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 เข้ามาเลย
ดูดีเดินดุมๆๆๆเข้ามาเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถามลองถามเซลล์หน่อยนะเนี่ยรถ รถเจ็ดคันนี้เท่าไหร่รวมมาให้หมดเลย
ทำไมคะ
ฮะไม่
จะซื้อเหรอคะ
ไม่อยากรู้ราคาเฉยว่ารวมหมดเนี่ยมันราคาประมาณเท่าไหร่ แปดคันเออ เขาจะว่างว่างมีเวลารวมให้เราไหมวะ
เขาคงไม่ว่างรวมให้พี่หรอก แต่ก็ได้นะแต่ก็ได้นะจะบอกเลยนะคะว่าเซลล์ที่นี่นะคะบริการดีมากทุกคนเออ
นี่ฝากระโปรงครับผม
ฝากระโปรงฝากระโปรง
สีอ้วนร้อยโล
อือฮึ
เป็นตัวแทนของมอนซ่าอยู่แล้ว ฮะ
พูดดังๆ
อ๋อพูดดังๆเลยผมบอกให้พูดดัง
เออหนูไม่มีไมค์ให้ไงวันเนี้ย
ๆดังๆเอา
ตลกอีกแล้ว อ่ะมา
อ่าเนี่ยมันซ่าจะจบลายสองนะครับตัวนี้เป็น M Dynamic นะครับลายสองจบที่
อือฮึ
หนึ่งหมื่นหกพัน บาทประกันหนึ่งปีเหลืองบวมพองบินจัดส่งต่างจังหวัดได้
ใช่ลูกค้าท่านไหนสนใจฝากระโปรงนะคะแก้มนะคะประตูประตูหน้าประตูท้ายมีครบหมดค่ะที่ครบวงจรติอ้วนร้อยโล
ครับผม ใช่แล้ว
อืม
โอเค let's go
สวัสดีค่ะแม่ค้าตัวเล็กๆนะคะวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Toyota จี เอ็น ดี พานทองค่ะวันนี้เราพาทุกคนมานี่เลยคันนี้ตัวเล็กออกหนึ่งคันค่ะ และออกคันนี้อีกหนึ่งคันค่ะ และก็ออกคันนี้อีกหนึ่งคันค่ะทุกคนอาจจะคิดว่าตัวเล็กรวยนะคะเปล่าค่ะตัวเล็กกู้เงินมาค่ะ
ก็
เราเราก็ได้ตังค์คืนแล้วนะครับ
นี่ค่ะเราออกรถกับพี่เบียร์นะคะนี่เซลโตโยต้า
ครับ
จี เอ็น ดีพานทองค่ะเออ
สวัสดีครับผม
นี่ตอนนี้พี่เบียร์กำลังจะชี้แจงรายละเอียดต่างๆนะคะ ก่อนรับรถนะ เออ ก่อนหน้านี้นะคะ พี่เบียร์เอารถไปเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ตัวเล็ก
ใช่ครับผม
อะไรคะนี่
เติมน้ำมันให้ด้วย
เติมน้ำมันให้ฟรีด้วย
อ่าเออเติมน้ำมันให้ฟรีด้วยค่ะทุกคน โอ้ยมันเลิศมาก
ปกติ
ใครสนใจ
ไม่มีไม่มีอันนี้เซลให้ครับ
อ๋อเซลให้ น่ารัก
<laughs> เตรียมให้พร้อม
นี่แล้วก็มีเตรียมดอกไม้ให้พร้อมนะคะ ทุกคน เออ ใครสนใจออกรถนะคะที่โตโย
ให้กุญแจสามดอกนะจ๊ะ
จ้าจ้า
<laughs>
นี่
โอเตสามดอก นี่ตอนนี้พี่เบียร์กำลังอธิบายนะคะ ว่าเอกสารที่เราต้องได้รับวันนี้มีอะไรบ้างนะเออ
ครับผม
นี่
โอเคก็นะครับเบื้องต้นเลย
ค่ะ
ตัวนี้ประประกันแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับรวมทั้งพรบตัวนี้เป็นพรบเดี๋ยวไปรับพรบที่ห้องบัญชีนะครับในส่วน
นี่นะคะก็เป็นรถของเรานะคะ นี่หล่อมากๆเลยนะคะ ทุกคน เราจะออกรถคันนี้ไม่ได้เลย ถ้าขาดคนนี้ค่ะ พี่เบียร์ค่ะ
ครับผมก็ถ้ายังไงทาง Toyota จี เอ็น ดี ก็ยินดีนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถที่เข้ามาสอบถามทาง ร้านพิชิตอะไหล่ยนต์ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวทางพี่ชิดก็จะประสานงานติดต่อมาให้ทางเบียร์ดูแล
ครับ ครับ
ลูกค้าต่อได้เลยนะครับ
อ่า
ขอบอกเลยนะคะ พี่เบียร์บริการดีมากๆนะคะ ให้คำแนะนำทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะถามอะไรไปนะคะ พี่เบียร์ตอบทุกอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะ
นี่ ห้องห้องน้ำทางไหนครับผม
ห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้เลยครับผม
ทางนู้นค่ะ
<laughs> อุ้ยคุณตีอ้วน
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่เบียร์มากๆเลยนะคะที่บริการเราอย่างดีทางร้านชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายครับฝากด้วยนะครับ
นี่ครับก็พาดูรถนะครับ ก็ ทำการเนี่ยครับนี่ใหม่ทุกจุดนะเก็บห้องเครื่องให้อย่างดีนะครับเนี่ย สตาร์ทรถเสียงเงียบนะครับทุกอย่างปกติร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รถใหม่ใต้แดงนะครับนี่ดูนะครับเก็บรายละเอียดให้อย่างดีเลยนะครับไม่มีฝุ่นเลยนะ ก็มาดูด้านในนะครับดูด้านใน นี่ดูด้านในพรีเซนเตอร์ตีอ้วนเป็นไงครับรถใหม่
โอ้ นุ่มสบาย
อืมนุ่มสบายหายห่วง
นุ่มสบาย
เพราะเราใช้ชุดเครื่องนอนซาตินพาม
ราคาจะต้องไป
เออรถใหม่นะครับทำความสะอาดใหม่อย่างดีนะครับ อ่า
เอ้ยแต่สองพันยี่สิบคือดีอย่างหนึ่งนะ
อ่าสองพันยี่สิบดียังไง
รอบมาไวขึ้น
อ่ารอบมาไวขึ้น
เออคันเร่งไม่หน่วงนะ
คันเร่งไม่หน่วงนะดู
คันเร่งไม่หน่วงอย่างอย่างรุ่นก่อนๆนะบอกตรงนะ
ว้าว นี่ด้านในนะครับก็ ทำความสะอาดใหม่กริบกริบนะครับนี่เพิ่งล้างเสร็จเลยนะดู อ่า พี่เบียร์ดูแลดีมากนะครับเซลล์คนนี้นะครับนี่ โอเคนะครับ
โอ้น้ำ